สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับก็มาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันนะครับเป็นประจำทุกวันเลยนะครับนะกับ1ตัวหน้าคลิปฟุตบอลสกอร์สูงประจำวันนะครับใครที่ชอบบอลยิงกันเยอะครับหาแนวทางบอลยิงกันเยอะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เอาไว้ ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่กดได้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่มองหาที่ลุ้นที่เชียร์กีฬาดีๆนะครับก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้นะที่ @buak99 นะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับถ้าแจ้งว่ามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงช่องนี้เนี่ยนะครับก็เข้าแอด ไลน์ไปปุ๊บนะแจ้งว่ามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงครับก็ฝาก10รับร้อย ทันทีนะครับผมใครสนใจก็สามารถเข้าไปรับกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ มีกลุ่มให้ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับซึ่งในกลุ่มเนี่ยมันมีกิจกรรมทายผลบอลทายอะไรต่างๆด้วยนะครับนะก็จะมีแจกทุนแทงบอลเป็นประจำทุกวันอีกด้วยครับใครสนใจก็จัดไปได้เลยนะครับที่ @buak99 ครับ สำหรับตัวเมื่อวานหน้าคลิปนะครับในฟุตบอลบัลแกเรียนะครับจบ 1-0 นะครับต้องบอกว่าไม่มานะสำหรับสกอร์สูงเมื่อวานครับ CSKA โซเฟียกับลูโดโกเรต จบแค่ 1-0 เท่านั้นเองเมื่อวานเนี่ยมันตั้งไว้ที่ 2.25 ครับตอนแรกคิดว่ายังไงมันก็น่าจะมี รวมอย่างน้อยเนี่ย2 เม็ดนะครับโหแต่จบแค่ 1-0 นะครับ ก็ถือว่าผิดไปนะครับอ่ะมาว่ากันในวันนี้ครับบอลวันอังคารที่ 21 ธันวาคม 2564 นะครับ ตัวที่ผมเลือกออกมาเป็นตัวสูงวันนี้ครับเกาโชเซราอาอิตาลี อูเดเนเซ่พบกับซาแลนิตาน่าครับตั้งไว้ที่ 2.75 นะครับตอนนี้ 2.75 นะครับ ส่วนเอเชียนแฮนดิแคปก็ขยับขึ้นนะฮะ เป็นอูเดเนเซ่เจ้าถิ่นนะครับเหนือกว่าที่ 1.5 ครับต้องยิง2ลูกเท่านั้นครับตอนนี้ ตารางคะแนนนะตอนนี้ครับอูเดเนเซ่ครับอันดับ14ครับ เล่นในบ้านไป9เกมครับชนะ2ครับ เสมอ5แพ้ไป2ครับยิง11เสีย12นะครับ ส่วนทางฝั่งของซาแรนิตาน่าอันดับ20นะครับผมเล่นไป9เกมครับเกมเยือนนะเกมเยือน ชนะ1เสมอ1แพ้ไป7ครับยิงได้6เสีย21นะครับ นะถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับ คู่นี้สถิติเก่าๆนะครับไม่มีนะฮะการพบกันนะครับ อูเดเนเซ่เนี่ยนะครับช่วงหลังถือว่าฟอร์ม กำลังดุดันใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะครับที่มีประตูมาฝากเรื่อยๆเลยนะครับ2เกมหลังนี้กดนัดละ4ลูกเลยนะครับชนะกายาลี่ 4-0 แล้วก็มีชนะโคโตเน่ในบอลถ้วยครับ 4-0 เช่นเดียวกันครับ2เกมหลังออกสูงนะครับ มีตามไปเกมนึงครับเกมนั้นเสมอกับเอซีมิลานครับ 1-1 ครับ แล้วก็สูงอีก2เกมครับแพ้เอโปลี 1-3 แล้วก็เสมอลาซิโอ 4-4 ก็มองให้เห็นแสดงให้เห็นว่ามีประตูทุกเกมนะครับสำหรับอูเดเนเซ่ ส่วนทางฝั่งของซาแลนิตาน่าครับ ช่วงนี้ยิงใครไม่ได้ครับยิงใครไม่ได้เลยครับ ส่วนใหญ่หนักทางโดนยิงนะครับเกมล่าสุดแพ้อินเตอร์ครับ 5-0 ครับ แพ้เจนัว 1-0 ในบอลถ้วยครับแพ้ฟิออเรนติน่า 4-0 แพ้เอซีมิลาน 2-0 ครับแพ้ยูเวนตุส 2-0 5 เกมหลังเนี่ยยิงใครไม่ได้เลยครับโดนยิงอย่างเดียวนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำของคู่นี้ครับ ในบ้านของอูเดเนเซ่ครับเล่นไป9เกมเนี่ยสูงไป4ครับต่ำไป5นะครับ ต่ำเยอะกว่านะครับ ส่วนทางฝั่งของซาแลนิตาน่าครับเกมเยือนครับ มีสูง5ครับ ต่ำ3แล้วก็ยกไป1คู่นี้เนี่ยมุม ทะลุนะครับก็ต้องหวังพึ่งไปที่อูดิเนเซ่แหละครับ ว่าเกมรุกจะทะลวงได้ถึง3ประตูนะครับ ซึ่งมีโอกาสไปนไปได้ครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพวกเขากำลังมั่นใจครับจากการ ยิงได้เยอะมา2เกมติดนะครับแล้วเจอกับซาแลนิตาน่าที่เกมรับ ค่อนข้างอ่อนยุ่ยอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาบุกขยี้เรื่อยๆครับสำหรับอูดิเนเซ่แล้วก็ น่าจะยิงขาดลอยได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะเป็น สกอร์สูงได้นะครับถ้าเกิดว่าซาแลนิตาน่ายิงได้สักลูกนี่ยิ่งสบายเลยนะครับดังนั้นผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับคู่นี้ที่จะเป็น บอลสูงประจำวันครับ ก็ขอเลือกไปที่ตัวนี้นะครับอูเดเนเซ่กับซาแลนิตาน่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ ลองไปพิจารณากันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับส่วนใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมครับก็แอดบวก99ได้เลยนะครับเข้ากลุ่มพูดคุยขอทัศนะเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมโอเคครับยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการเชียร์ฟุตบอลนะครับสวัสดีครับ